ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผมก็ใส่ไปแบบนี้แหละทุกคนเพราะว่าเราก็จะไปลองท่อกันนะผมว่าหน้าไมค์คันนี้จะได้อยู่เท่าไหร่
กราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนด้วยนะครับผมก็คลิปนี้เราจะไปลองท่อแข่งของช่างต้อมศรีสะเกษนะผมก็แบรนด์ TSK นั่นเองนะผมคลิปนี้เราจะมาลงสเตอร์เหมือนที่คนดูแนะนำเราถูกไหมแบ็คเราจะมาลงสเตอร์นี่นะครับผมยี่สิบเก้าฟันมันจะใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมแต่เห็นน้องคนนึงบอกว่ามันต้องไปเจียอะไรนะเจียดุมสเตอร์เจียอะไรสักอย่างนึงนะทุกคน แต่ว่าเจอกันถนนเลี่ยงดีกว่าทุกคนเพราะว่าถ่ายแต่มุมเดิมๆผมกลัวคนดูเบื่อนะครับผมก็เดี๋ยวตัดวิดีโอไปที่ถนนเลี่ยงเลยแล้วกันโอเคไป
โอเคครับผมก็วันนี้เราก็จะไปลองท่อกันนะผมว่าหน้าไมค์คันนี้จะได้อยู่เท่าไหร่ตอนที่เราใส่ท่อใบเดิมเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบ้างทุกคนเออแล้วท่อใบนี้นะครับผมแบรนด์ช่างต้อมศรีสะเกษหรือว่า TSK นะผมอ่าดูดูลวด <laughs> เป็นไงงานภูมิปัญญาชาวบ้านครับผมก็ใส่ไปแบบนี้แหละทุกคนเพราะว่าท่อใบนี้ใบละ สองพัน บาทนะผมสำหรับคนที่ทักถามมานะผมแล้วก็คือมันเป็นท่อแข่งทุกคนถ้าจะใส่เนี่ยเหมือนแบบว่าเขาจะมีที่ยึดทุกคนจะยึดแบบจากตรงนี้ปะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันยึดกับที่ยึดท่อเดิมไม่ได้เห็นปะก็ใช้ลวดอย่างนี้ทุกคนก็ใช้ได้นะครับผมเออก็ไม่น่าเกลียดเกินไปก็จะใช้เป็นอย่างนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปลองกันนะผมแคมตัวเดียวมีท่อนะครับผมผมยังไม่ใส่เรือนะทุกคนเดี๋ยวจะไปลองดูว่าความเร็วที่ได้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับข้างหน้าผมตัดโช้ค หนึ่งจุดห้า นะครับผมแล้วก็ข้างหลังเป็นโช้คสามสองศูนย์สเตอร์ที่ใช้ตอนนี้เป็นสเตอร์เบอร์ สิบสี่ ยี่สิบเก้านะผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าความเร็วมันจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคไป ทางมันสุดโพดอะนะทุกคน นี่แหละผมเลยแบบว่ายังไม่อยากใช้กองเลดนะเพราะว่าดูทางดิแล้วแบบตรงนี้หน้าฝนด้วยอ้อ เละครับผม กลับบ้านไปล้าง เย็นมาขี่เละอีก ก็เดี๋ยวจะไปลองนะครับผมว่าท่อใบนี้มันต้นทอร์นาโดท้ายเฮอริเคนหรือเปล่านะครับผม โอ้ ทาง ก็น้ำหนักผมรวมหมวกนะครับผมเจ็ดสิบเอ็ดโล เดี๋ยวจะไปลองดูว่าแคมไม่หลบวาล์วเนี่ย มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมของ ช่างเดชยุทธยารถทรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรรถบ้านยางบวมรถทรงหนักนะผมยังไม่ได้ไล่เบาเลยเลยถอดแค่ตะกร้านะครับผมแล้วก็มีกันตกแค่นั้นเอง แต่ว่าเสียงท่อนี่แสบดากมากผมบอกเลย ถ้าใครจะแบบว่าจะไปใช้แบบขี่ในเมืองนะ อย่านะครับผม <laughs> แล้วผมขี่ในหมู่บ้านนี่แบบตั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 บ สิบสี่ยี่สิบเก้า เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าตัดหรือเปล่าตอนนี้เป็นกล่องเดิมนะทุกคนไม่ใช่กล่องแต่งนะกล่องเดิมนะบางคนแบบว่าเฮ้ยมาดูคลิปผมแล้วแบบว่ากอคลิปนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่า <laughs> จะบอกไงดีวะคือเราก็เราก็พูดไปแล้วนะผมว่าในคลิปว่าเออนี่มันกล่องเดิมนะ เขาก็แบบเฮ้ยนี่กล่องแต่งมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้คือกล่องเดิมนะครับผมดูคลิปดูให้จบด้วย ถ้าเราไม่ตอบไอ้หาว่าเรายิงอีก และอีกอย่างหนึ่ง คือ ตอนแรกกับผมแบบว่าลองใส่แบบเป็นแผ่นกดคลัตช์นะทุกคนแบบคลัตช์แบบเขาเรียกว่าอะไร คลัตช์เท้าอ่ะมันแข็งนะครับผมผมเลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวถอดออกก่อนละกันอะไรอย่างนี้อันนี้คือชุดคลัตช์ยังเป็นชุดเดิมนะครับผมเออเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกันเออสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยถ้ามีแบบว่าอะไรนะ แผ่นกดคลัตช์อ่ะเอ้ยมึงหงายแน่นอนเดี๋ยวจัดให้ชมครับเดี๋ยวจัดให้ชมผมบอกเลย ชิวๆไปนะครับผม เอาเป็นว่ารถผมเนี่ยมีแค่แคม กองเดิมนะครับผมก็ดึงออกตามที่เคยถ่ายคลิปให้ดู แล้วก็มีท่อใบนี้นะครับผมท่อแข่งแบรนด์ TSK นั่นเองสเตอร์แค่นั้นเองชุดคลัตช์เดิม เดี๋ยวมาลองดูว่าหน้าใหม่จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมไป อ่าเดี๋ยวนั่งขี่ให้ดูแล้วกัน นั่งขี่สุดเกียร์ เฮ้ย พ่อแสบดาโคตรอ่ะ นั่งขี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดโลอ่ะโลมวบ โอ้ยร้อยยี่ว่ะ อยู่ไปครับผม เสียงท่อไม่แสบดากโคตร มันแสบดากโคตรทุกคน โอเคทุกคนก็ สำหรับคนที่ อยากจะซื้อท่อใบนี้เนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าคือเขาจะแนะนำคือเขาแนะนำดีมากการไล่รถการอะไรเงี้ยทุกคน เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดับกันแล้วกัน คือเขาแนะนำผมนะครับผมท่อใบนี้นะให้ใส่พวกลูกห้าสิบมิลหรือว่าลูกเดิมซิ่งหัวนูนอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใส่เป็นแคมเบอร์หนึ่งของช่างเดชยุทธยาจะวิ่งดีเขาก็แนะนำนะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะผม จี พี เอส โทรศัพท์แบตหมดนะครับผมเอามา <laughs> แต่ว่าแบตหมด คือมันจับ จี พี เอส ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะมาจับ จี พี เอส GoPro แล้วกันถ้ามันขึ้นผมก็จะเอาขึ้นให้ดูนะครับผมถ้ามันไม่ขึ้นก็อันนี้ก็ต้องขออภัยบางทีมันเอ๋อนะทุกคน GoPro อ่ะเออ แสบดาโคตรว่ะ รอรถหลังโล่งๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูต้นทอร์นาโดท้ายเฮอริเคนหรือเปล่าแบบนี้ ต้นทอร์นาโดไทยเฮอริเคนมาซ่าน แอคหน่อยแล้วแกมดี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 ลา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  ไป โอ้สเตอร์เล็กสิบสี่ยี่สิบเก้า ว้าสับลอยเสยไปดิไหม ว้า ทุกคนมันลอยไปเลยว่ะ ไม่ได้ตั้งใจยกเลยดิ ไป ลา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  ไป จะร้อยสามแล้วทุกคน ลมแรงมาก จะร้อยสี่ จะร้อยสี่แล้ว หน้าไปจะร้อยสี่แล้ว ไม่ดูดไม่ดูด จะร้อยสี่ อุ้ย ใครพายุได้ดิใครพายุได้ดิ เป็นไงทุกคนผมบอกเลยว่าวิ่งดีกว่าท่อใบก่อนนะครับผมหน้าไม้ร้อยสี่อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย ดูลมอีกทีทุกคน เดี๋ยวมาลองดูเลนนี้นะครับผมว่า จะได้หน้าไม้เท่าไหร่นะครับผมอ่า โอ้โอ้หมอบ <laughs> ต้นทอร์นาโดท้ายเฮอริเคนมาซ่าน สเตอร์สิบสี่ยี่สิบเก้ามาได้นะทุกคนก็พอยกได้นะผมแบบสับลอยแอคโกโชว์สาวอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าไม่แนะนำนะมีแต่เจ็บตัวนะผมบอกเลย ก็เป็นถนนเลี่ยงนะครับผมรถโล่งๆเออเราไม่ได้แบบว่ามาแบบว่า คืออะไรแข่งรถกันนะครับผมก็มาคันเดียวอืม ไป โอ้ลอยอีกแล้วว่ะ ไป ตับแบบไม่เมา โอ้นั่งสวน เอาขอดูหน่อยแล้วกันขอดูหน่อยแล้วกัน ทางหมดว่ะทุกคน ไปอีกรอบนึงแล้วกัน ไป ล็อกกันเร่งล็อกกันเร่ง เออ ไป หน้าไม้หน้าไม้ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่ ตัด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  ตัดแล้วทุกคน เลนนั้นไม่ต้องวิ่งละเลนนั้นไม่ต้องวิ่งละกลับบ้านตีไปเลี้ยว ก็เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรลมอาจจะดีนะผมเพราะว่าคือมีรถเก๋งแบกลมให้ข้างหน้าเออสเตอร์สิบสี่ยี่สิบเก้าถ้าได้ลมดีๆเนี่ยทุกคนตัดนะครับผมต้องลงอีกเป็นสิบสี่ยี่สิบแปดเท่านั้นนะครับเออประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยว จี พี เอส ถ้ามันขึ้นเนี่ย ผมจะโชว์ให้ดูนะผมเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวหลบหลบหลบหน่อยแล้วกันหลบหน่อยแล้วกัน ก็ จี พี เอส ถ้ามันขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นโชว์นะผมเมื่อกี้ตัดที่ร้อยสี่สิบหน้าไมค์นะครับผมสเตอร์สิบสี่ยี่สิบเก้าอ่าลองไปไล่กันดูนะผมแคมตัวนี้ไม่ใช่แคมหลบวาล์วนะทุกคนเป็นแคมที่แบบว่าลื้อแล้วก็ใส่เลยนะผมคือผมเลือกแคมนี้เพราะว่ามันสะดวกสบายเออแต่ถ้าหลบวาล์วเนี่ยมันยกเยอะ มันก็จะวิ่งดีกว่านะทุกคนก็ ไล่กันต่อไปนะครับผมก็คลิปนี้สิบสี่ยี่สิบเก้าตัดเดี๋ยวเราจะไปลงสเตอร์อีกทุกคนว่าความเร็วสูงสุดที่มันได้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่คือตอนนี้เราได้ที่ร้อยสี่สิบหน้าไมค์มันตัดนะทุกคนอ่าประมาณนี้คำเยอะละก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนขอโทษนะครับผมที่ผมลงคลิปช้าเพราะว่าผมลงวันเว้นวันนะทุกคนบางวันถ้าฝนมันตกอากาศครึ้มๆอย่างนี้ก็ฝนตกแบบรินๆเนี่ยผมก็จะไม่ออกมาทำคลิปนะผมเพราะว่ามันอันตรายเออสำหรับคอเกมต้องห้ามพลาดนะครับผม เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนไปแล้วจ้ะทุกคนบ๊ายบาย ไปละกลับบ้านละ